โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเลิฟชัย ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมจะไปเอาชีวิตรอดนะครับ ในลำธารนะครับ โดยเอามีดมาเล่มเดียวครับเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคนะครับทุกคน เยอะนะครับ เราไปดูใกล้ๆกันเลยว่าเขาได้กี่ตัวนะครับไป
Okay.
นี่ครับ
ไม่อยู่หน้าไหม คอยพาดูแต่ดีผู้ช่วย เอ๊ะใครอยู่ที่ไหม
ได้โอ้โหได้ครับได้หนึ่งตัวครับผม สุดยอดมากครับ มือเปล่านะครับมือเปล่า
สายมือ เปล่าล้วงล้วงครับ
มือเปล่านะครับ
เออมีหรือเปล่าครับโอ้โห
เฉียบได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ได้โอ้โหตัวใหญ่มากครับ
โอ้ได้ตัวยาวผมนี่ครับผม
ใหญ่
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เลย
โอเคนะครับก็นะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ ลงคลิปเอาชีวิตรอดนะครับเรื่อยๆครับผม
Okay.
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไปไปกันเลย ดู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 โอ้ทุกคนครับ ดูครับผม ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับผม ดูดู ได้หรือเปล่า ดู
เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ดูดู ตัวใหญ่ครับผมโอ้ย
โอ้โห
โอ้ได้หนึ่งตัวดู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 ครับผม โอเคเดี๋ยวเราใส่กันเลย
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ใหญ่นะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราหากันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเราทำอาหารกันนะครับ
Okay.
เขากำลังหาด้วย เดี๋ยวดูครับ นี่ครับผม โอเค ตัดเลยครับ ผมเนี่ยหาไม่เป็นครับผมอือ ได้แต่นั่นแหละ เหมือนมากวนประสาทเขาครับ เขียน อ๋อ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ
ได้ได้หนึ่งตัวครับผมดูครับผมหนึ่งตัวครับ ดูครับ โอเค
โอ้ท่าเหรอตัว
เราเจอปลาทุกคน
พาด้วย
เราเจอปลาตัวใหญ่มากครับผม ไม่รู้จะจับได้ปลาได้หรือเปล่า
เอาเอาผีแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรา
มารู้เรื่องเนอะอ่ะ เดี๋ยว
ไต่บอล
เนี่ย
อืม ครับได้แล้วครับทุกคนได้แล้วดูดูดูครับ
ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับ
นี่ตัวตัวใหญ่ครับนี่ขนาดจับด้วยมือเปล่านะครับผมดูครับ
เนี่ยเสียงขนาดไหนครับ
นี่ครับผม
เสียงฮะเสียง
นี่นี่ครับผม ครับขนาดจับ
รถที่มันเสียงอะครับ
จับด้วยมือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไป โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ ก็ได้อย่างไม่ค่อยนะครับ นะครับ
อืมพายเพียง
เอ๊ะเอ๊ะว่าเนาะ
นั่นแหละทุกคนนะครับก็ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคไปกันเลย
ผมไม่เจไหนว่า เอ้ก็รอบมา
ก็นี่นะครับตากล้องพึ่ง หักถ่ายนะครับผมซึ่งถ้าถ่ายไม่ดีถ่ายอะไรอย่างไรก็ ฝากขอโทษด้วยนะครับเราเจอปลาครับผม
ฮัลโหลอ่ะ
มา
ยืนบ้อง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 
เดี๋ยว
มามาใกล้ๆมาใกล้ๆ ดูดู
โอ้ย
พอไหม
นี่โอ้ยไปไหนเนี่ย
เราเจอปลา
我出去了呀。
เราเจอตัวนึง
นี่เบ้ผมพี่พี่อยู่บ้อง
โหนี่ครับนี่ตัว
ของเบียร์ นี่พี่
มันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งครับผม
ลุยบ่ ลุยบ่
เออพี่พี่เนาะ
ไม่รู้ว่าจะเป็น
นี่เป็นพอยไว้เพื่อจู
จะเป็นตัวอะไรครับ
เดี๋ยวเสียเสีย
ลองหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มองพอไปแล้วบ่
เดี๋ยวเขา ถ้าเยอะกว่านี้นะครับ ครับตากล้องซูมใกล้ๆครับ เราตึกอันนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ออกข้างนอกเดี๋ยวเราจะ
บอกกาไปเจ๊
มาหน่อยนะข้างในมีกี่ตัวไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
เก็บตอนนี้เราก็ ทำอะไร เดี๋ยวเรา
เอาวะ
เอามาหินนี้ หรือว่าไม่รู้ว่า
พี่พี่
จะได้หรือเปล่านะครับ
โอ้ยก็ลองบอกไว้อยู่
เดี๋ยว
พี่นี่ใช่ป่ะ
ที่เป็นเนาะ
ไม่พี่หรือไม่
ไม่ เอานะ
บ้าเปล่าเนี่ย
บ้าเลยบ้าเลย
บ้า เฮ้ย
หนึ่ง เทียบ
ไม่
หนึ่งสอง
อ๋อบ้าบ้าเลย
มาวะ
大概里边我怕你。
ไปเลย
อ่าหนึ่ง
ตอนนี้จะเอาน้ำออกนะครับเดี๋ยว ให้ไปชมวิวกันเลยนะครับผมไปชมวิวกันเลย
โอ้นี่ใช่
เราก็ไป พอไปแกบอกไม่แน่ ยาบอกไม่ แน่ไปเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว โดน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  ตอนนี้ก็เราเจอนะครับ ปูตายแห่ เดี๋ยวเล่นครับผมเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวในนี้มีหนึ่งตัวนะครับซึ่ง ออกไม่ได้แล้ว เฮ้ยเราเจอปูหนึ่งตัวผมเจอปูครับ
你可没？
ไปไปแล้ว
ปูครับในนี้ครับปู ชื่ออะไรปู ปูครับดูเราเจอแล้วปูครับ
บอกเรียนยัง พ่อเบียร์
เอาได้เลย แล้วเดี๋ยวที่อะไรแบบว่าดีอะไรครับ
ล่าง แค่ปู
ไปแล้ว
ปูนาครับ
ครับถ้าใครอยากนะ
แต่ที่มัน
โอ้ยอย่างนี้ด้วย
ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็
ดู
คอมเมนต์ไว้นะครับ
อย่าเลย
เดี๋ยวพวกผม
จำเราเลยนะ
ทำอะไรอ่ะ
สองสามคนไปจัดให้นะครับนี่ครับ นะครับเราเจอนะครับนี่ทุกคน เนี่ยเขาเรียกปลานะครับถ้าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับนี่ครับมันคือปลาแล้วครับ ตอนนี้ยังเอาไม่เห็นออกยังไม่ได้แล้ว ป่า ผมไม่เจอแล้ว
คุยคุย อันนู้นนู้นท้านู้นท้าหลง รู้เจอหรือเปล่า
แล้วพี่เบ
เจอหนึ่งตัวผมทุกคนปูครับผม
那黄话手机对不？
ใครรู้เนี่ยจับเราไม่เยอะ
那旁边的，
กว่าจะได้แต่ละ
แต่ละตัวเนี่ยโหย
ตัวนี้คือยากมากครับผมซึ่งนะครับ
เหนื่อยก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ แต่ทำเพื่อคนดูผมทำได้ครับก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตัดเลยครับ ทุกคนทุกคน
จ้า เอาถ้าหูไม่ได้ไหม
ครับนี่ครับเราเจอปูนะครับปูตัวใหญ่มากครับโอ้ยนี่ผม เจ็บมากครับผม เดี๋ยวเลย
ได้แต่เวทีน่ะเลยนะคือ
เจอปูนะครับอีกตัวหนึ่งครับผมดูดู โอ้ยนี่ผมนะครับเจ็บมากเลย เจ็บมาก
หวานนะครับ
โอเคออกปลาได้
อาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
นี่ด้วยอะไรนี่ละ
เขากินหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่บ้านเราเนี่ยเขากินกันนะครับ
นี่ครับผม นี่เขา
โอเค น้ำเมย์ข้าไป
คนเขากินนะครับ และไม่สะอาดนะเรามากิน
โอ้อะไร
โอ้
นี่นะครับผม
หนึ่งครับ
ครับผลที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะเป็น
กิน
เมล็ดของมันนะครับผม
ไม่ได้
ซึ่ง
แต่เขากินไม่ได้ครับ
เนี่ยพี่เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ากินได้นะครับแต่เราไปซูมกันแล้ว
ไม่พูดเลยเลยการพูดอะ
คือกินไม่ได้นะครับ
ทำไมที่เนี่ยมันเสียพอดีเปล่า
โอเคนะทุกคน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ไปชมวิวปะชม
ทำไมเสียพอดีเปล่า
เออ我ไปที่เหนือไปเด้อเราถ้าลาก็พอเราได้ลาพอก็มาได้ได้แล้วมาได้บอกก็
นี่ไหนเกี่ยว
เอ๊ะตัวเลยแล้ว
ยังไม่ที่เลวเกี่ยว บ้าไปอ่ะ ไม่ให้ไม่ให้
เออวันนี้ทำกินไหมครับ
ทางครับ
โอเคครับผม
Okay.
เดี๋ยวจะไปโชว์ฝีมือ ทำกินแบบอยู่ในป่าบ้านๆนะครับผม นี่ครับผม นี่ทุกคน คือแบบ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปอีก กันเลยไปกำลัง พี่เขากำลังโขนมีดนะครับผม คือแบบ โขนมีดแบบนี้ไม่รู้จะขมหรือเปล่าเนี่ย ดูดูดู
โอ้โห ขาวเยอะเลย
ทุกคนเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะ ทำอาหารที่ไหนครับ
ไป
ตามกันเลยครับผม
ดูครับว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ
ดูดูดู
โอ้โห
ปูนะครับ
นี่นะผม นี่ นี่ครับผมโอเค
นี่
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
อีกตัวแล้วครับ
นี่ครับผมนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
สุดๆครับใช้ด้วยมือเปล่านะผม
มานะ มาหรอ มาคนเดียวละ
ปูครับปูปูปูวิ่งครับผม โอ้ปูนะครับ
มีหรือเปล่าครับไหนครับ
ดูดูเดี๋ยวจับเลยจับนะ จับตัวนะครับเอาละครับนี่นี่นี่ ดูดูดู
เร็วอ่ะ
ดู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 
เอาบ่
ผม โอ้นี่นี่
โยมาส
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
โอ้อร่อยครับ
อือหือโอ้สุดยอด
เปรี้ยวมากครับ
ดูดู
ผมบอกให้เด็ก
ตอนนี้ก็ เราต้องไปทำอาหาร
รู้แล้ว
ไปไหนครับผม
ซึ่งผมจะไปจับ
ต้นกล้วย
ใบตองครับ
โอเคครับผมทำอะไรครับ
เอา
ตรงไหนนะครับซึ่งเราหาไม้ไผ่นะครับมันไม่มี รูนะครับผมเราต้อง ใช้ ใบตองนะครับผมใบตอง ในการ ปิ้งนะครับปิ้งที่ปูปลาที่เราหาเมื่อกี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราตัด ใบตองกันเลยครับผม จะเอาไปสักกี่ใบครับผม
ครับสามใบครับ
โอเคครับ ครับอือหือ โอเคครับผม นี่ครับผม โอเค
ซึ่งเราก็ได้ใบตองมาแล้วครับนั้นก็ไปทำแกนอะไรครับ
โอเคครับผมพี่เขากำลังหา ปูนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ใช่
เอ้ยเกี่ยวเรามีแต่ตาไฟ
啊，你别随便，他搞那里嘛。
โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่เขา เขากำลังหาฟืนอยู่นะครับ นะครับเขากำลังหาฟืนอยู่ ซึ่งนะครับเราจะก่อไฟกัน ตรงนี้ครับทุกคน
Okay.
เนี่ยตรงนี้คือเย็นครับซึ่งตรงนั้นมันแดดมันจะร้อนหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจุดไฟ ด้วยมือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาหาวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดซับ ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ เรื่อยๆนะจ๊ะ
Okay.
กำลังหาฟืนอยู่ครับ
นี่ครับพี่เอากำลังหาฟืนครับ ครับพี่เอากำลังจะก่อไฟตรงนี้ครับผม โอเคครับผม โอเค
ซึ่งเขากำลังหาฟืนอยู่ครับ
บัวไปเดียว
Okay.
บัวเหรอ เอ๊ะอันกระบัวอะไรไอ้กระบัววะ อันแค่เอ๊ะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ กลับมาถึง ตรงนี้เราจะทำอาหารกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวนู่นครับพี่เอากำลัง ก่อไฟนะครับนี่ครับ เนี่ยวัตถุดิบวันนี้ก็คือ นี่ครับผมใบกล้วยนะครับที่เรา
好了，回回吧。
ไปตัดเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ ปูนะครับที่เราหาเมื่อกี้นะครับปูหรือ ปลานี่แหละครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันตรงนี้นะครับ
Okay.
ซึ่งนะครับ
เอ้ยมีเนี่ย ได้มีเออนะมาเดี๋ยว
เราไม่ใช้หม้อนะครับผม นี่ครับเราใช้ใบกล้วยนะครับ ซึ่งนะครับคนโบราณเขาบอกว่า ใบกล้วยนี่คือแบบห่ออาหารนี่คือแบบอร่อยกว่า หม้อนะครับผมโอเค ทำอะไรกันครับ
ก่อนไฟครับ
ก่อไฟครับผม
ก่อไฟไฟครับ
โอเคโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะ ไป ขุดน้ำบ่อนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม โอ้โห ขุดน้ำบ่อนะครับ โอเคเดี๋ยว นี่ขุดต้องขุดอีกนานไหมครับ
ไม่นานนะครับ
โอเคโอเคครับผม
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ครับผมโอเค นี่นะครับทุกคน ไฟก็เริ่มติดแล้วผม นี่เขาจะทำอะไรกันดู กำลังทำอะไรกันแล้ว
ตัดใบกล้วย
โอเค
ตัดใบกล้วยครับเนี่ย
อ๋อจะทำอะไรครับ
โอ้ทาง เอ๊ะดูสิละ
ที่ห่อปลาโอเค โอเคครับ
พอดี พูดไทยไม่ชัดครับ
ตอนนี้ก็นี่ครับสุกแล้วครับผมดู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 ตากล้องมาใกล้ ดูดู นี่นะครับผม อืมดูด้วย
นี่นี่อารมณ์อารมณ์นี้
นี่นี่ โอ้ยตกครับผม ร้อนร้อนครับร้อนครับ
เอ๊ะพอแล้วเลย
พอก่อนเนี่ยพอก่อน
ร้อนครับผม
จัดเลยจัดเลย
เว้ย
โอ้ย
แล้วมีถึงได้ไหมนะ น่าแล้วก็อ่าอุ้ยอุ้ยอ่ะ
โอ้
ตัดนะครับตัดนะครับ เรากินกบกันเลย แบบ
อร่อยครับ
นี่ครับ
อร่อยครับผม ดูดู
ไอ้เหี้ย คุยกันไหมตัวไหน
อร่อยมากครับ
จัดเลย นะ
อืมอร่อยครับ
อืมอืมโคตรอร่อยเลย
นี่ครับทุกคน เป็นไงครับ นี่นี่นี่
อร่อย อร่อย
อือ
ดูดูดู
อร่อยครับ
อร่อยมากเลยครับ
เสียดายก็คือไม่มีเกลือไม่มีพริกไม่มีอะไรแล้วโอ้โห
ไหนไม่มีเกลืออร่อยอยู่
ขนาดขนาดยังไม่มีเกลือครับยังอร่อยขนาดนี้
นี่ครับผมดูด้วย กินปูเป็นตัวแล้วครับ นี่ครับ นี่ ดูดูดูเดี๋ยวซูมใกล้ให้ดู ดูดูผมโอ้โห ดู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  โอ้โหเสียงกุกหละแล้วครับผมคือแบบ ดูดูได้ยินเสียงนี่ โอ้โหครับผม
ไปไหนไปไหน
เบ๊ะเบ๊ะ
อยู่อี
นั่นนะ
อืมไม่กี่เกินบางอย่าง
โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้คอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาทำให้แน่นอนครับแล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ เมนไว้เลยนะครับก็
อยู่บ้าน
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพวกเราขอเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม